ส่งไว้ด้วย
แก้วข้างไหนไม่หมดกัน
เอ่อ
ข้างซ้าย
ผมไม่ใช่ ผมทำอะไรมาผมสอบ
ซ้าย
อ๋อก็ ขอให้สิ่งที่เตรียมมาทั้งหมดก็สามารถออกสอบทุกอย่างแล้วกันครับ แล้วก็ผมเนี่ย เออ ข้อเขียนอะไรไม่ได้ผมจะก็แบบเอาโอเวอร์ไปเลยครับผมจะไม่สอบให้สอบได้นะครับ พี่ชูสหนูแต่ไม่ชูสงาน ชูสงานหน่อย คือคนที่เดินแล้วออกอะไม่ใช่ผมเป็นพี่ อะไรนะ เดี๋ยวเราออกไป เราออกไม่ได้เราต้องใช้เงิน
อะไรนะครับ
อะไรนะ หลอกจากงานแล้ว พอมาตามพี่ได้ไหม
ไม่มี อยู่แล้ว ขอบคุณนะครับ คนมาหาอาเล่เยอะมากเลยขอบคุณนะครับ คือ หวังว่า
โอ้ย
รักตลอดไป
อะไรนะ
หมดแล้ว
ขอบคุณครับ ไม่ค่อยเก็ตเลยเมื่อกี้สมองไม่ทัน ร้อนไหม ไม่ร้อนไม่ร้อน
แล้วผมชอบรูปนี้มาก เก็บไว้
พูดอะไรเนี่ยอย่าแย่งกันพูดสิ
ผมมีเยอะมากเหมือนกัน
อูอีอา อูอีอา อูอี
ยังมีลูก
เอาใหม่ อูอีอา